ภายนอกว่าสวยแล้วนะครับภายในโคตรสวยเลยคันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามช่องเป้รถสวยอยู่ทาง YouTube นะครับและอีกหนึ่งช่องทางครับทางเพจรถสวยศรีราชาใน Facebook ด้วยนะฝากติดตามกันด้วยครับวันนี้วันที่ 30 มกราคม 65 นะครับเจอผมนะครับวันนี้ก็ต้องมีรถสวยๆมาแนะนำอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถ 4 ประตูนะครับ Dmax 4 ประตูตัวยกสูงรถยอดนิยมเลยนะครับสภาพสวยมากเลยเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันก่อน เป็นไงครับ บอกแล้วว่าสวยคันนี้ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับเป็นตัว Highlander นะครับเห็นไหม แม็กเดิมเห็นไหมครับเป็น4ประตูลองเคาะลืมเคาะ ได้ยินเสียงนะครับ เห็นนะเสียงบางๆนะครับ ดูรอบคันก่อนเป็นไง สวยนะ มาดูข้างหลังบ้างแม็ก liner เป็นไงเห็นไหมครับ แม็ก liner สวยปิ๊งนะไม่มีการบรรทุกหนักนะครับลากเหล็กลากอะไรมาไม่มีแน่นอน หมุดยังอยู่ดูซอกครับ ชายล่างเห็นไหมไม่มีสนิมนะครับ กระดุมอยู่ครบทั้งสองข้างนะ ไปดูต่อ <coughs> ดูรอบคันต่อครับ ดูไกลๆเห็นไหม รถสวยมากคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ กระจังหน้าเห็นไหม ฝากระโปรง เรามาดูขอบหลังคากันนะครับหลังคาเป็นไงบ้าง ขอบหลังคาคือตรงนี้นะเห็นไหมครับ ไม่มีผุนะครับรถสวยมาก ดูมุมกว้างเดี๋ยวลองเคาะดูหน่อย เห็นไหมเสียงบางๆนะครับหลังคา เรามาดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างกันหน่อยนะครับ เห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับจะหลดแนวนะ ไม่ต้องห่วงครับ เม็ดอาร์คฝั่งคนขับเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ อยู่ครบหมดไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้ผมดูมาหมดแล้วนะ เรามาชมภายในคันนี้บ้างนะครับ ภายนอกว่าสวยแล้วนะครับภายในโคตรสวยเลยคันนี้ เรามาดูกันเลย เห็นไหมครับ พวงมาลัยเบาะเบอะไม่มีขาดนะครับ คอนโซลกลางวิทยุเดิมด้วยนะคันนี้สวยปิ๊งเลยแอร์เย็นปกติครับเห็นไหม คอนโซลสวย เบาะไม่มีขาดนะครับ แผงประตูล่ะแผงประตูก็สวยนะครับ เห็นไหม ดูข้างหลังครับ4ประตูนะขึ้นลงสะดวกครับไม่ต้องห่วง เป็นไงเห็นไหมครับพื้น หลังคาล่ะเห็นนะ หลังคาก็สวยนะครับไม่มีเลอะเทอะนะ แผงประตู รถสวยจริงๆเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ต่อครับ เราชมภายนอกภายในกันไปหมดแล้วนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องดูห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์นะครับสำคัญที่สุดนะครับมาเดี๋ยวไปชมกันครับ ดับแรกมาก็ต้องดูคานหน้าก่อนนะครับเพจสวยงามหมุดสีดำนะครับ เห็นไหม คานหน้าเดิมสนิทเลยนะแบบนี้ เดี๋ยวดูตัวถังมันก่อนนะครับให้ดูที่ตัวถังซอกตะเข็บมันนะ เห็นไหม ซอกนี้ถือว่าสวยนะครับซอกเดิมนะเห็นไหมครับ รถสวยเลย ต่อไปมาดูเครื่องยนต์บ้างเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง 3.0 Common Rail นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเครื่อง Common Rail ที่จะประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดกว่าไดเรกนะ เห็นไหม มองไปลึกๆเลยครับไม่มีเยิ้มนะรถคันนี้ ดูข้างหน้าเห็นไหมครับ ไม่มีเยิ้ม รถสวยครับ เห็นไหมครับ ดูตามที่ผมชี้นะครับจะเห็นที่มันจะเยิ้มไปบ่อยจุดพวกนี้นะ เพราะสวยมากจริงๆคันนี้ เห็นไหมครับ รอยอาร์คอยู่ครบหัวน็อตเห็นไหมสติ๊กเกอร์อยู่เม็ดอาร์คอยู่ เห็นไหมสติ๊กเกอร์อยู่หมดนะครับ รถไม่มีโดนหนักแน่นอนคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ ใครมาดูไม่ผิดหวังแน่ สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็น Isuzu Dmax นะครับเครื่อง 3.0 เป็นตัว Highlander นะครับยกสูงจากโรงงานเลยนะ เป็น4ประตูด้วยนะ คันนี้เครื่องดีมากนะครับแถมคานหน้าเดิมสนิทเลยผมขายอยู่ที่ 248,000 เท่านั้นนะครับรถสภาพนี้เลย ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับที่ 0894050202 นะครับเป็นเป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ